ตอนนี้เราอยู่ในเวทีของ Thailand Pavilion Stage นะครับ ซึ่งทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เราได้นำทัพของนักประดิษฐ์และนักวิจัยไทยมากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ผลงานที่เข้าร่วมการประกวดในครั้งนี้ด้วยนะครับ ซึ่งในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยผลงานนะครับจากนักวิจัยทั้ง สาม ท่าน สาม ผลงาน จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ แต่ละผลงานจะมีที่มาที่ไปอย่างไร และการนำไปใช้ประโยชน์ต่อยอดในอนาคตได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาร่วมพูดคุยกันนะครับ ตอนนี้ต้องขอต้อนรับทั้ง สาม ท่านสวัสดีครับ ครับผมต้อนรับเข้าสู่ในโซนเวทีของเรานะครับกับ Thailand Pavilion Stage นะครับ ก่อนอื่นอยากให้อาจารย์แต่ละท่านนะครับได้แนะนำตัวให้ได้รู้จักว่าอาจารย์ชื่ออะไร และก็มาจากหน่วยงานหรือว่าต้นสังกัดไหนครับเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรจักรีศรีวงศ์ฉัตรครับ จากภาควิชาวิศวกรรมเทคนิคและโทรคมนาคมนะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ
ครับผม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรศักดิ์จุลถันนะครับ จากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ
สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรวิริชัยโรหิตนะครับ เป็นอาจารย์ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลนะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับผม
ครับซึ่งแต่ละผลงานก็มีความโดดเด่นและก็น่าสนใจนะครับในแต่ละผลงานด้วยอยากให้แต่ละท่านนะครับเริ่มต้นจากอาจารย์จักรีก่อนนะครับอยากให้อาจารย์ได้แนะนำผลงานให้ได้รู้จักว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรและการนำไปใช้ประโยชน์ครับอาจารย์
ครับผมครับ ผลงานที่ผมนำมาเสนอนะครับก็คือเรื่องของตัว เอ ไอ based platform for material property recognition in robotics and smart robotics arms นะครับนั่นก็คือการที่เรานำตัว Smart Electronics นะครับรวมถึง เอ ไอ เนี่ย ครับมาสร้างนะครับเป็นบอร์ดวงจรนะครับแล้วก็ใช้สำหรับบุคคลพิการนั่นเองนะครับซึ่งซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นบุคคลที่มีสภาวะพิการนะครับหรือหุ่นยนต์เนี่ยเวลาที่เขาสัมผัสกับวัตถุใดๆเนี่ยจะไม่สามารถจะรู้สึกหรือว่าเข้าถึงตัววัสดุที่ทำได้นะครับว่ามันแข็งหรือมันอ่อนอย่างไรบ้าง สิ่งที่เราจะมา แก้ไข pain point ตรงจุดนี้นะครับก็คือการสร้างเซ็นเซอร์นะครับให้ไว้ที่ปลายนิ้วของแขนเทียมหรือพวกเทียมนะครับรวมทั้งลูกมือจนด้วย gripper นะครับไม่สามารถที่จะจับวัตถุแล้วก็ทราบได้ว่าวัตถุที่จับนั้นเนี่ยมีลักษณะเช่นไรนะครับว่ามีความแข็งความอ่อนอย่างไรบ้างด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตรงนี้นอกจากที่เราทำบนตัวซอฟต์แวร์แล้วนะครับ เราได้ดีไซน์เป็นวงจรขึ้นอีกนะครับเป็นบอร์ดที่เราพูดถึงกันนะครับ ก็คือบอร์ด เอ ไอ นั่นเองนะครับบอร์ดนี้เราดีไซน์แล้วก็ผลิตในเมืองไทยนะครับ แล้วก็ทำลงบนแขนเทียมมือเทียมทำให้ผู้พิการเวลาใช้แขนเทียมและมือเทียมแล้วเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจสัมผัสรู้สึกถึงกับวัตถุที่เขาจับได้นั่นเองครับ
เรียกว่าเป็นหุ่นยนต์แล้วก็แขนเทียมอัจฉริยะถูกไหมครับอาจารย์
ใช่ครับผม
ทีนี้วิธีการของเขานี่คือคือความสัมผัสความรู้สึกที่จะจะเหมือนกับสัมผัสจริงๆไหมครับหรือยังไงฮะ
ใช่ครับความรู้สึกที่เขาสัมผัสได้นะครับจะถูกส่งออกมานะครับจากเซ็นเซอร์มาจาก nerve ที่ที่เป็นการสั่นสะเทือนนะครับแล้วก็ส่งผ่านไปถึงต้นแขนของเขาแล้วก็ส่งไปยังคลื่นสมองต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้จะทำให้เขารู้สึกได้ว่าวัตถุที่เขาจับเนี่ยมันแข็งหรือมันอ่อนนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อก่อนนี้เราเคยทำกันบน simulation บนซอฟต์แวร์แล้วเราก็นำไป proof ที่ที่ตรงนี้ บน journal ก่อนนะครับบน journal Scopus ซึ่งเมื่อ proof เราได้ว่าตัวซอฟต์แวร์มัน work เราก็ไปดีไซน์วงจรนั่นเอง ซึ่งวงจรที่ถูกถูกดีไซน์ขึ้นมาแล้วก็บรรจุอยู่ในชิปนะครับอยู่ในชิปแล้วก็ ลงไปใน ไอ ซี ซึ่งเป็นการนำตัวซอฟต์แวร์ที่เราดีไซน์กันได้เนี่ยไปลงบนชิปแล้วก็มาบรรจุบนแขนเทียมที่เราพูดถึงนั่นเอง
ครับ
ครับผม
ซึ่งอาจารย์ก็มีตัวโมเดลมาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับตรงนี้ครับเรียกว่าตัว ตัว H บอร์ดนะครับก็คือตัวรับเซ็นเซอร์สัญญาณจากนิ้วมือมามาบนบนบน เอ ไอ นั่นเองครับแล้วก็ส่งไปที่ V board V board เป็นตัวที่หน้าที่ส่งไปยัง nerve ของเรานั่นเองต่อไป
ครับผมแล้ว
ครับผม
feedback ครับอาจารย์สำหรับผู้ที่ได้ลองใช้แล้วมี feedback ตอบกลับมาว่าไงบ้างครับ
ครับตอนนี้เราก็มีได้ทำกับคนเราเชื่อเราเชื่อว่าผู้เรียกว่า ผู้ช่วยนักวิจัยแล้วกันนะไม่อยากจะว่าเป็นเป็นคนไข้เพราะว่า
ครับ
เราไปขอให้เขาช่วยช่วยช่วยวิจัยกับเรานะครับเขาก็รู้สึกว่าสิ่งที่ที่เราได้ทำขึ้นมาเนี่ยสามารถช่วยเขาได้รับความรู้สึกกลับคืนมาว่า
ครับ
วัตถุที่เขาจับเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ มีการตอบสนองที่ดีของเขาครับเขามีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นเมื่อก่อนที่เขาจับมันไม่รู้สึกอะไรเลยมากกว่านะครับ
ครับเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วย
ถูกต้องครับใช่ครับ
ครับขอบคุณครับน่าสนใจมากๆเลยครับอาจารย์ครับผลงานต่อมาแล้วครับอาจารย์ครับ
ครับ
เชิญได้เลยครับอาจารย์
ครับ ก็ผลงานของผมนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ รถไฟระบบรางนะครับชื่อผลงานก็คือเป็นระบบอัจฉริยะนะครับด้วยภาพที่ใช้ในการตรวจสอบระบบรางนะครับแล้วก็ เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ โดยเบื้องต้นนะครับพื้นฐานเลยระบบรางรถไฟนะครับต้องการ preventive maintenance นะครับหรือการบำรุงรักษานะครับโดยปกติจะใช้มนุษย์นะครับเข้าไปทำนะครับจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับแล้วก็จะ อาจจะมีค่าความ error ต่างๆนะครับ แล้วก็ได้พัฒนานะครับเนื่องจากต้องกล่าวเบื้องต้นคือที่ภาควิชานะครับก็มีนักศึกษาระบบรางก็ได้ออกไปฝึกงานนะครับและโจทย์นี้ก็ได้มาจากที่ทำงานที่ฝึกงานจริงๆนะครับก็ได้มาเป็นโจทย์ให้ให้เป็นหัวข้อทำวิจัยนะครับพอได้ทำมาก็ได้นำออกไปใช้นะครับที่รถไฟนะครับได้ขอลงที่รถไฟจริงๆนะครับได้วิ่งจริงครับแล้วก็เอาสเปคที่ standard นะครับไปเช็คก็วิ่งได้ครับเช็คได้จริงๆนะครับค่าความ error ของเราได้เช็คความถูกต้องนะครับในระดับ ศูนย์จุด จุดสองห้ามิลลิเมตรนะครับ ตามสเปคของมาตรฐานรถไฟนะครับ แล้วก็ได้จดอนุสิทธิบัตรนะครับ แล้วก็จดอนุสิทธิบัตรแบบครับตามถูกต้องมาตรฐานนะครับและอยู่ในช่วง process ในการเขียน อ่ะหนึ่งสิทธิบัตรเอ้ยขอโทษครับสิทธิสิทธิบัตรสิ่งประดิษฐ์นะครับอยู่ใน process ที่กำลังยื่นขออยู่ครับเนื่องจากแสดงให้เห็นได้ว่าผลงานของเราสามารถมีความถูกต้องนะครับ แล้วก็ได้ที่มาในผลงานที่โชว์ที่นี่นะครับ ก็ได้เจอกับ นักที่ทำเกี่ยวกับ inspection ของตัวรถไฟจริงๆนะครับของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เป็นของ มี ดี บี ก็เป็น Deutsche Bahn นะครับ Deutsche Bahn นะครับ เป็นของเยอรมัน แล้วก็ พี บี วี เป็นของสวิส ครับ แล้วเขาได้บอกได้ว่าเขาได้ไปนั่งรถไฟของประเทศไทยครับที่เชียงใหม่ไปกระบี่ แล้วก็ได้บอกว่าในการทำ inspection ของเราครับถูกต้องทำมาถูกทางแล้วเพราะว่าเขาได้ทำระบบเนี่ยติดตั้งอยู่ใต้ท้องรถไฟของเขาตลอดเวลาอยู่แล้วด้วยนะครับ นี่ก็เป็นแชร์ประสบการณ์นะครับได้ครับผม
การมีนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมาจะช่วยใช้ประโยชน์ต่อไปได้ยังไงบ้างนะครับอาจารย์
ครับก็เบื้องต้นครับก็จะใช้ในการวัดความกว้างของรางครับ รถไฟนะก็จะมีความกว้างของรางที่ใช้และสึกหรอนะครับสึกหรอว่าถึงการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เพราะฉะนั้นรถพวกนี้นะครับจะเข้าไปตรวจวัดได้แบบ ตลอดเลยครับก็คือตลอดเส้นทางโดยที่ไม่ใช่เป็นการสุ่มตรวจแบบปัจจุบันนะครับเพราะปัจจุบันต้องใช้มนุษย์ลงไปสุ่มตรวจนะครับซึ่งจะอาจจะ ไม่ได้ตลอดเส้นทางนะครับ แล้วก็ลดความเหนื่อยล้าลด cost นะครับนะครับ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะครับพวก fastener หรือตัวอุปกรณ์ยึดจับของตัวรางครับ เช่นพวกโบลต์นัทนะครับที่ยึดตัวรางรถไฟกับหมอนอยู่ครับ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้เห็นได้ตลอด หรือใช้คนตรวจจับก็อาจจะเป็นไปได้ยากเพราะฉะนั้นตัว เอ ไอ base ตัวนี้นะครับอัจฉริยะที่เราติดไปนะครับ สามารถตรวจนับได้หมดแล้วก็ส่งตำแหน่งมาให้ผู้ที่จะเข้ามาบำรุงรักษาได้เลยนะครับ
เรียกว่าลดต้นทุนด้วยถูกไหมครับลดเวลาแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยในการเช็คตลอดทั้งเส้นทาง
ใช่ครับ
ครับแล้วก็ได้ร่วมร่วมแลกเปลี่ยนกับต่างชาติด้วย
ต้องครับ
ครับแล้วก็เป็นประโยชน์ด้วยนะครับอาจารย์ครับผมและอีกหนึ่งผลงานนะครับอาจารย์เชิญครับ
ครับสวัสดีครับผลงานที่นำมา ประกวดที่เจนีวาในครั้งนี้ก็คือการนำเอาตัวของพลังงานสะอาดมาใช้ในการบำบัดน้ำนะครับหลักๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราบำบัดน้ำโดยใช้ตัวของฟอสซิลนะครับไม่ว่าจะเป็น น้ำมันหรือว่าจะเป็นตัวของ ไฟฟ้าที่ได้มาจากถ่านหินน้ำมันก๊าซนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราบำบัดน้ำเนี่ยเราก็ต้นทางก็ปล่อยก๊าซ ซี โอ ทู นะครับเพราะฉะนั้นเรายิ่งบำบัดน้ำเราก็ยิ่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมานะครับแล้วก็ในกระบวนการที่เราจะนำมา ในการเลี้ยงสัตว์น้ำอย่างเช่นเลี้ยงฟาร์มกุ้งฟาร์มปลาต่างๆเนี่ยซึ่งในประเทศไทยและเซาท์อีสเอเชียเราเนี่ยจำเป็นต้องส่งออก อาหารเหล่านี้เพื่อจะเป็นอาหารที่ส่งออกโดยการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก นะครับเพราะฉะนั้นในตัวผลงานก็คือเรานำเอาตัว แผงโซลาร์เซลล์ นะครับมาเข้ากระบวนการทางวิศวกรรมการควบคุมเนื่องจากว่าแสงแดดแปรผันนะครับ และทำให้ตัวของลูกสูบอัดอากาศเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยก็จะแตกเสียหาย ก็ไม่สามารถจะอัดอากาศเก็บไว้ในถังเก็บอากาศได้ นะครับระบบของเราก็เลยสร้างชุด controller แล้วก็ชุดเซ็นเซอร์นะครับที่แปรผันตามแสงอาทิตย์ตั้งแต่เช้าจนเย็นให้ตัวของระบบสามารถที่อัดอากาศเก็บไว้ในถังอัดอากาศได้ และเมื่อตัวออกซิเจนเนี่ยในบ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเนี่ยมีคุณภาพเนี่ยต่ำกว่ามาตรฐานตัวของ แต่ลมที่อัดอากาศเก็บไว้ในถังนี้ก็จะปล่อย เพื่อจะไปช่วยให้สัตว์น้ำเนี่ยดำเนินเติบโตได้อย่างเต็มที่โดยไม่โดยไม่สัตว์น้ำไม่ตายไม่เสียหาย ในขณะเดียวกันเนี่ยก็สามารถจะนำ เอามาใช้ในการบำบัดน้ำในการเติมออกซิเจนให้กับ บ่อน้ำสาธารณะทั่วไปหรือว่าแม่น้ำลำคลองหรือแม้กระทั่งในโรงงานอุตสาหกรรมที่ต้องการจะบำบัดน้ำในการเติมออกซิเจน ก็คือตัวระบบเนี่ยก็สามารถจะ apply ได้ทั้งสองอย่างก็คือจะเอามาใช้ในการเลี้ยงสัตว์น้ำทั่วไปเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยโดยการเติมออกซิเจนลงไปหรือแม้กระทั่งเอามาใช้ใน ตัวของ ระบบบำบัดน้ำในโรงงานอุตสาหกรรมหรือเทศบาลอบตอบจ ที่เรายังคงใช้ฟอสซิลอยู่ในทุกวันนี้นะครับเพราะเรายิ่งบำบัดน้ำมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งปล่อยก๊าซ ซี โอ ทู กระบวนการของเราก็คือต้องการจะเป็น net zero ในการ waste water treatment ครับ
เรียกว่าเป็นระบบบำบัดน้ำที่ที่รักโลกได้ไหมครับอาจารย์ครับแล้วเราก็นับว่ามีประโยชน์มากๆทั้งในเรื่องของภาคการเกษตรเองหรือว่าผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำต่างๆอาจารย์ได้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีเหล่านี้ไปในทิศทางไหนบ้างไหมครับ
ตอนนี้ตัวของเทคโนโลยีได้ใช้งานจริงแล้วแล้วก็จำหน่ายสู่เชิงพาณิชย์แล้วนะครับโดยที่มีบริษัทที่รับผลิตนะครับก็ใช้เช่นที่หาดกำมะลาที่จังหวัดภูเก็ตนะครับพอปล่อยน้ำเสียลงไปสู่ท้องทะเลเนี่ยก็มีการเติมออกซิเจนก่อนนะครับหรือที่ปทุมธานีแล้วก็ที่นครราชสีมานะครับในการบำบัดน้ำให้ตัวของ สัตว์น้ำเนี่ย มีดำรงชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าก็คือลงทุนครั้งเดียวเนี่ยแสงแดดก็มาทุกวันนะครับกลางคืนถ้ามันตกออกซิเจนตกเนี่ยเราก็มี accumulator ก็คือมีถังเก็บอากาศไว้แล้วมีตัวเซ็นเซอร์นะครับในการตรวจเช็คว่าถ้าตัวของอากาศเนี่ยตกนะครับออกซิเจนน้อยลงเนี่ยก็จะมีการเติมออกซิเจนอย่างกระทันหัน ก็ตัวนี้ก็นำใช้งานแล้วก็ผลิตในเชิงพาณิชย์แล้วนะครับที่มหาวิทยาลัยครับ
ครับแล้วก็เรียกว่าประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับนี่ก็เป็นสามผลงานที่โดดเด่นนะแล้วก็น่าสนใจด้วยนะครับสุดท้ายอยากให้แต่ละท่านนะครับได้ใช้ช่วงเวลานี้ได้ขอบคุณหน่วยงานต่างๆหรือว่าจะฝากถึงนักวิจัยด้วยกันก็ได้นะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันในการเข้าร่วมการประกวดในครั้งนี้ครับอาจารย์เชิญเลยครับ
ครับสิ่งแรกต้องขออนุญาตขอบคุณทาง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับที่ให้โอกาสพวกเราได้ เดินทางมาที่เจนีวานะครับเพื่อศึกษางานแล้วก็ นำงานวิจัยที่เราทำมา ระยะเวลาหนึ่งนะครับสองสามปีมามาแสดงผลงานที่นี่นะครับแล้วก็ขอขอบคุณแหล่งทุนนะครับก็คือวชแล้วก็สกสวรวมทั้งอพคด้วยนะครับที่ให้แหล่งทุนวิจัยกับผลงานของผมมาช่วงสองสามปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าผลงานที่เราวิจัยใช้เวลาประมาณปีครึ่งนะครับทั้งเริ่มต้นทดสอบแล้วก็ ใช้งานจริงด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับนักวิจัยและนักลูกศิษย์ลูกหานะครับที่ร่วมกันสร้างผลงานชิ้นนี้จนกระทั่งมาถึงจุดนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับท่านต่อไปครับ
ครับก็ต้องกราบขอบคุณนะครับวชนะครับแล้วก็กระทรวงอวนะครับที่ได้ให้มีโอกาสเข้ามาในงานนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผมเคยได้มานะครับในงาน Invention Geneva ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่วชได้ให้ทุนวิจัยนะครับตัวรางอันนี้ตอนปีหกหกประมาณหกหกนะครับ ก็ได้เงินทำวิจัยนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานนะครับ อาจารย์ที่ร่วมกันนะครับ แล้วก็นักศึกษาที่ทำร่วมกันนะที่ได้มีผลงานชิ้นนี้ขึ้นมา แล้วก็ได้นำไปใช้นะครับ แล้วก็ได้มีประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมนะครับนี่ก็ต้องกราบขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับปิดท้ายครับอาจารย์ครับ
ครับก็ขอบคุณ มหาวิทยาลัยก่อนเลยนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์ แล้วก็ต้องขอบคุณกระทรวงอวเรานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการวิจัยในครั้งนี้ก็ได้รับทุนเขาเรียกว่า Fundamental Fund เอฟ เอฟ นะครับปีหกเจ็ดนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐและเอกชน นะครับก็ต้องขอบคุณบริษัทที่สนับสนุนด้วยคือ เอฟ จี Energy นะครับที่เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างนักศึกษาปริญญาเอกนะครับของเราในโครงการนี้ของหลักสูตรปริญญาเอกวิศวกรรมพลังงานนะครับก็ได้โอกาสนำนักศึกษานะครับเป็นโอกาสที่ดีมากในการนำนักศึกษามารู้ว่าในโลกอันกว้างใหญ่นี้ยังมีอะไรที่ต้องทำอีกมากมายแล้วก็ขอขอบคุณ ทีมงานวิจัยทุกคนเลยแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับทีมงานวิจัยทุกคนทั้งประเทศไทยแล้วก็นักวิจัยทั่วโลกนะครับก็ขอบคุณมากครับผมครับ
ครับขอบคุณเช่นเดียวกันนะครับอาจารย์ทั้งสามผลงานที่มาร่วมแชร์กันนะครับแล้วขอให้ทุกท่านได้รับรางวัลกับประเทศไทยด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ